สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาใน EP ที่ 11/2 นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 2.3 อยู่นะคะเพราะเมื่อวานนี้เราแบ่งทำไปแค่ 2 ข้อ วันนี้เราก็ทำต่ออีก 2 ข้อ ในหน้า 55 และหน้า 56 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเรียงลำดับนะคะ แต่กลับกันค่ะ วันนี้เรียงมากไปน้อย เมื่อวานนี้เรียงน้อยไปมากนะคะ ก็ยังใช้หลักการเดิม เพียงแต่ว่าขั้นตอนการเรียงให้เรียงกลับกันเท่านั้นเองค่ะนักเรียนเอาละค่ะ ขั้นตอนเดิมจำได้ไหมคะทำอะไร เมื่อวานนี้ถ้าใครจำได้ ขั้นที่ 1 ครูให้ทำการหาอะไรก่อนคะนักเรียนคอรนอพอได้คอรนอปั๊บนักเรียนก็ไปทำไมคะ คูณตัวส่วนใช่ไหมคะ ให้มันเท่ากับใครคะ เท่ากับคอรนอพอเราทำส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบได้แล้วค่ะนักเรียน จงระลึกไว้อย่างหนึ่ง ถ้าส่วนไม่เท่ากัน เราจะยังไม่เปรียบเทียบกันนะคะ เพราะมันเปรียบกันไม่ได้ ก็เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย มีเค้ก2ก้อนเนี่ย ก้อนนี้นะคะ ถูกผ่าแบ่งเป็น2ส่วนเศษ1ส่วน2ให้หยิบไป1ชิ้น กับอันเนี้ยก็ให้1ชิ้นเหมือนกัน1ส่วน4เธอมองออกไหมคะว่าของ1ชิ้นเนี้ยมันเท่ากันไหม มันไม่เท่า คนนี้มันเป็นไงกว่า มากกว่า เพราะว่ามันแบ่งส่วนแค่2ส่วน หยิบไป1อันชิ้นมันก็เบ้อเร่อเลย อันนี้แบ่ง4ส่วน หยิบ1อันชิ้นกระติ๊ดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าส่วนไม่เท่ากันจะมาแบ่งกันได้ไหม ไม่ได้ค่ะนักเรียนอย่ายอม ถ้าไม่ยอมเราก็ต้องมาทำกันใหม่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็ทำไมคะ ลอกตรงนี้ลงมาเลยค่ะ ทั้งหมดกี่อัน 3 อันค่ะ 11 ส่วนด้วย 15 เศษ 9 ส่วนด้วย 10 13 ส่วนด้วย 20 ถ้าบริหารกระดาษพอนะคะ อาจจะเว้นบรรทัดก็ได้ ขอเว้นก็แล้วกันน่าจะพอ กลายเป็น 11 ส่วน 15 นะคะ 11 ส่วนด้วย 15 เศษ 9 ส่วนด้วย 10 แล้วก็เศษ 13 ส่วนด้วย 20 พอค่ะทีนี้เราก็ทำการคูณตั้งเครื่องหมายคูณรอไว้ แล้วจะคูณอะไรล่ะ จะคูณอะไรมันต้องมาเคลียร์กันทีละตัวละตัวเนี่ยค่ะ เอา 15 10 แล้วก็ 20 ไปหาคอรนอเข้าครูขอตั้งตัวนี้แล้วเดี๋ยวครูขอลบออกนะคะ 15 10 และ 20 ยังระลึกชาติคอรนอได้ไหมคะ จำนวนเฉพาะ 2 3 5 7 11 13 17 แล้วก็ 19 เนี่ยมันต้องจำได้ค่ะนักเรียนฉะนั้นนักเรียนเห็นไหมคะ ลง 5 ลง 0 เอาอะไรเลย 5 ไม่ต้องคิดมาก 5 3 15 5 2 10 5 4 20 เสร็จแล้วขั้นที่ 2 นักเรียนเห็นเลขคู่ 2 ไหมคะ เพราะฉะนั้น 2 กับ 4 เอาแม่ 2 ลงค่ะ ชัก 3 ลงมา 2 1 2 2 2 4 เป็นจำนวนเฉพาะ 2 ตัวและยุติเลยค่ะ จับคูณกัน 5 2 เป็น 10 เก็บไว้ 3 2 เป็น 6 เก็บไว้ 16 คอรนอข้อนี้จึงเป็น 60พอเรารู้ว่าคอรนอเป็น 60 อันนี้ง่ายละ ก็ตั้งเป้าหมายชีวิตกันแล้วค่ะ ว่าทีนี้เราก็จะหาตัวมาคูณ เพื่อให้มันได้เท่าไหร่คะ 60 เห็น 15 ไหมคะ 15 กี่ครั้งได้ 60 15 4 ครั้งก็ 4 คูณบนและเอา 4 คูณล่าง ถ้าเรานึกไม่ออกว่า 15 กี่ครั้งได้ 60 ครูก็บอกได้เลยเนี่ย15 คูณ 1 มันได้ 15 ถ้า 15 คูณ 2 มันเป็น 30 ฉะนั้นถ้าจะเอา 60 มันก็ต้องบวกอีก 30 นั่นก็คือ 15 คูณด้วยอะไรนั่นเอง 4 ก็เพิ่มค่าเข้าไปเท่านั้นเองค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะคูณ 4 ตรงนี้ 10 10 เราก็จะคูณด้วย 6 ส่วน 6 อย่าลืมว่าตรงนี้คูณเท่ากันเท่ากันนะคะ 20 แบงค์ 20 กี่ใบจึงได้ 60 แน่นอน 3 ใบ เอาละค่ะ เท่ากับ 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 พอเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บนะคะ เราก็มาทำไมคะ ทำการคูณเลยค่ะ คูณทีละตัว 11 4 44 ตัวส่วนล่างไม่ต้องคูณหรอกค่ะ เขียนเท่ากับ 60 ได้เลย เพราะเราตั้งเป้าไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว 9 5 4 5 9 6 54 60 เขียน 60 คาไว้ได้ไหม ได้ 13 คูณ 3 กลายเป็น 39 ทีนี้ระวังนะคะ เรียงมากไปน้อยนะคะเดี๋ยวเรียนกันการผิดพลาดเดี๋ยวเรียนมาใส่ลำดับไว้ก็ได้ค่ะ มากที่สุดอยู่ไหน มากที่สุดคืออันนี้ มาใส่ลำดับข้างหน้านะคะ เพราะเวลาเขียนเนี่ย เราจะมาเขียนตัวด้านหน้านี้นะคะ เรามาเขียนตัวด้านหน้า เราจะไม่เอาตัวข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเราจะไม่เอามาเขียน เราเอามาใช้พิจารณาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มากที่สุด ตรงนี้มาเป็นเบอร์ 2 และอันนี้มาเป็นเบอร์ 3 พอเราเรียงเสร็จปุ๊บ โอเค ตอบได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวแรกเป็น 9 ส่วน 10 แล้วก็ตามด้วย 11 ส่วนด้วย 15 แล้วก็ปิดท้ายด้วย 13 ส่วนด้วย 20 ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ 1 ข้อนะคะ ข้อด้านล่างนักเรียนก็ทำคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามีตัวเลขที่มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ ไปดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ พอดูหน้านี้บ้างนะคะ หน้านี้นะคะ ข้างล่างจะเยอะหน่อย วันนี้สลับหนูทำยากมั่งกันละกันเนาะ เมื่อวานครูก็ทำตัวยากให้แล้ว ทีนี้มาดูนะคะ ข้อบนนะคะ ข้อที่3 ข้อที่3 นักเรียนดูให้ดีค่ะ มันเกิดลูกผสม มีทั้งส่วนที่เป็นเศษส่วน เศษเกิน จำนวนคะ จำนวนคะ เราก็ไปตามสไตล์เราก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 เรานับบรรทัดก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามันเว้นบรรทัดพอไหมเนี่ย 1 2 3 4 4 อันนะคะ ถ้าเราทำ 1 2 3 4 โอเคพอไหม พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตอบตรงนี้ได้ ถูกไหมคะ ถ้าตอบอย่างนี้ได้ปุ๊บเราเว้นเขียนเว้น เราจะได้อ่านได้ด้วยค่ะ บางคนไม่เว้นแล้วตัวเองอ่านลายมือตัวเองไม่ออก 40 ส่วน 9 27 ส่วนด้วย 5 5 เศษ3ส่วน7 4 เศษ5ส่วน6นักเรียนคะนักเรียนระวังนิดนึงอันเนี้ยไม่มีปัญหาค่ะปัญหามันเกิดนะตัวเนี้ยค่ะนักเรียนต้องทำการแปลง2ตัวล่างเนี้ยค่ะจำได้ไหมคะข้างล่างคูณข้างบนบวกข้างล่างคูณข้างบนบวก5 7 3 5 3 5บวก3กลายเป็น38ส่วน7 6 4 24 24บวก5เป็น29ส่วน6ยังระลึกชาติได้นะคะพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราแปลงเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการทำเศษส่วนก็คือทำส่วนให้เท่ากันเราก็ต้องมาเก็บตัวส่วนทั้งหมดของเราเนี่ยค่ะทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เราก็เขียนเครื่องหมายรอคูณไว้เลยก็ได้ค่ะไอตัวที่ตรงนี้ไม่ทำอะไรก็ปล่อยมันทีนี้เราก็มาเคลียร์คอรนอที่เหลือค่ะ9 5แล้วก็7แล้วก็6เราจะพบว่าหารได้แค่9กับ6ด้วยแม่3 3 3 9ชัก5ชัก7 3 2 6นักเรียนเห็นไหมคะเนี่ย2 3 5 7เป็นจำนวนเฉพาะฉันขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะเราไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วฉันจับคูณกันนะคะ5 2เก็บ10ไว้เลยค่ะ3 3 9 9 7 63 63คูณ10กลายเป็น630โอ้โหอลังการดาวล้านดวงคอรนอเยอะมาก630ทีนี้เราก็ต้องมาหาตัวคูณกันแล้วค่ะจะคูณอะไรกันดีหมอออกไหมคะ9 9อะไรได้63 9 7 63ต้องเอา0อีกตัวหนึ่งต้องขยาย70เท่าเลยค่ะต่อไปแม่5นึกไม่ออกนะเลยก็ไปตั้ง630หารแม่5เข้า5 1 5 5 1 5ถูกไหมคะมี6เหลือเศษ1 5 2 10เหลือเศษ3 5 6 30แสดงว่าขยาย126เท่าต่อไปค่ะส่วน7นักเรียนเอา63 630หาร7 7 9 63เติม0ขยายกี่เท่า90เท่าใครคิดในใจไม่ออกก็ไปตั้งหารเลยค่ะ630หารด้วย6 6 1 6แต่อย่าลืมอย่า6 5นะคะ6หาร3ไม่ได้ใส่0ก่อนแล้วค่อย6 5 30เลขแต่ละหลักต้องมีผลลัพธ์การหารนะคะถ้าตะกี้เนี้ยนักเรียนทำไมคะ6 1 6แล้ว6 5 30จะผิดทันทีเพราะว่าเลขตรงนี้หายไปแล้วค่ะเพราะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะหารให้เป็นค่ะต้องมีเลขครบทุกหลักหารได้ใส่ตัวเลขหารไม่ได้ใส่0ค่ะ6 1 6หมดไปหารไม่ได้ใส่0เปิดตัวช่วยแล้ว6 5 30ขยาย105ส่วนด้วย105 มันมีวิธีง่ายกว่านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าทำเป็นจำนวนค้ารูปผสมมาตัวหนูเราจะงง ครูก็เลยไม่กล้าใช้วิธีนั้น เท่ากับ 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 อ่ะ ทีนี้ข้อนี้ดูนะคะ ตัวล่างเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ไม่ต้องไปวอรี่เลยค่ะ ตัวล่างเขียนอะไรรอเลยคะ 630 630 630 630 นะคะ เขียนรอเอาไว้ได้เลย เสร็จแล้วคูณตัวบนค่ะ 4 7 28 เติม 0 เติม 0 2 ตัว 0 0 ตามหลักการที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ต่อไป 126 คูณด้วย 27 อันนี้ก็ต้องใช้ความประณีตในการคูณนิดนึง 7 5 3 5 7 6 42 ใส่ 2 ทด 4 7 2 14 15 16 17 18 ใส่ 8 ทด 1 7 1 7 บวก 1 เป็น 8 เติม 0 ทิ้งไว้นะคะ 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 2 2 4 บวก 1 กลายเป็น 5 2 1 เป็น 2 มีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยนะคะ แยกนิดนึง 8 บวก 2 เป็น 10 ทด 1 8 บวก 5 เป็น 13 บวก 1 กลายเป็น 14 ทด 1 1 บวก 2 เป็น 3 นะคะ เป็น 3,402 ต่อไปอันนี้ไม่ยาก เติม 0 โอ้ย แป๊บค่ะ เกือบหาย ไปตั้งอะไรคะนักเรียน 38 คูณด้วย 90 ห้อย 0 ไว้เลยก็ได้ค่ะ 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 13 9 8 72 ใส่ 2 ทด 7 9 3 27 27 บวกกับ 7 กลายเป็น 34 นักเรียนก็ได้เป็น 3 4 2 0 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายละ 105 คูณด้วย 29 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 9 0 ได้ 0 ชัก 4 ลงมา 9 1 9 เติม 0 ไว้ก่อนแล้วค่อยคูณแม่ 2 นะคะ 2 5 10 แล้วทด 1 2 0 ได้ 0 ชัก 1 2 1 เป็น 2 5 4 10 ทด 1 กลายเป็น 3 3 0 4 5 นะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง เราก็จะมาทำการเรียงกันแล้วค่ะนักเรียน มาดูซิ ตั้งสตินะคะ มากไปน้อย เพราะฉะนั้นอันไหนมากที่สุด อันนี้ค่ะมาเป็นเบอร์ 1 เลยค่ะ มากที่สุดเลยค่ะ ตามมาด้วย อันไหนเอ่ย อันนี้มาเป็นเบอร์ 2 อันนี้มาเป็นเบอร์ 3 3045 ปิดท้ายด้วยตัวนี้เป็นเบอร์ 4 อย่าลืมนะคะ เอาตัวสีชมพูมาเรียงนะ เราก็เริ่มมาเรียงได้แล้วค่ะ เริ่มมาเรียงได้อะไร เราก็จะได้คำตอบมาแรกก็คืออะไรคะ 5 เศษ 3 ส่วน 7 ต่อไปอันที่ 2 ค่ะ อันที่ 2 คือร่างเดิมของมันนะคะ ก็คือ 27 ส่วน 5 แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือ 4 เศษ 5 ส่วน 6 อันดับที่ 4 ก็คือ 40 ส่วนด้วย 9 นะคะ เป็นอันจบแล้วค่ะ 1 ข้อ อาจจะเลขเยอะหน่อยนึง แต่ครูก็ฝากการบ้านนักเรียนไว้แค่กี่ข้อเอง 2 ข้อ คือข้อ 4 กับข้อที่ 2 ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ ครูก็จะคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์ค่ะ วันศุกร์เราจะเป็น Relax Day กันค่ะ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ หยุดพักผ่อนค่ะ โอเค เจอกันใหม่วันจันทร์จ้า